จารย์จารย์
จริงเหรอที่หมอรักษาคนไข้ ใช้หลักการเดียวกับ นักวิเคราะห์ข้อมูล
จริงหรือไม่ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาลองเปรียบเทียบกันแบบช็อตต่อช็อตเลยนะครับรูปแบบของการวิเคราะห์ข้อมูลมีทั้งหมด 4 รูปแบบนะครับนี่เป็นรูปแบบมาตรฐานเลยเนาะอันที่ 1เขาเรียกว่า descriptive analytics ก็คือเป็นการเอาข้อมูลเช่นข้อมูลยอดขายปี 68 ที่ผ่านมาครับมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างสินค้าตัวไหนขายดีที่สุดภาคไหนขายดีเซลล์ท่านไหนขายเป็นแบบสุดยอดเป็น super sale ในขณะที่คุณหมอเนี่ยเช่นเดียวกันครับถ้าเราไปหาหมอหมอก็จะถามเราว่าเป็นยังไงบ้างนี่คือการเอาข้อมูลมาถูกไหมครับแล้วหมอก็จะบอกเราว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนที่เมื่อกี้บอกว่ายอดขายที่เกิดขึ้นมีอะไรยังไงจากนั้นครับขั้นตอนที่2ครับเขาเรียกว่า diagnostics analytics คล้ายๆกับคุณหมอที่เวลาวิเคราะห์ปัญหาของเราเลยใช่ไหมครับแต่อันนี้ก็จะบอกว่าไอ้ที่เมื่อกี้บอกว่าภาคไหนขายดีสุดเซลล์ท่านไหนเป็น super sale สินค้าตัวไหนเป็น top 3 top 5มันคือการบอกว่าทำไมถึงเกิดข้อมูลเหล่านี้ขึ้นนี่คือการ diagnose ซึ่งคุณหมอก็จะบอกเราเช่นเดียวกันว่าที่เมื่อกี้ปวดหัวหรือปวดท้องเนี่ยมันเกิดขึ้นทำไมมันถึงเกิดสิ่งนี้ขึ้นมันเกิดขึ้นจากอะไรยังไงขั้นตอนที่ 3 ของการวิเคราะห์ข้อมูลก็คือ predictive analytics ซึ่งอันนี้สำคัญมากข้อมูลก็จะเป็นการบอกเราไปต่อครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในปีนี้ปี 69 เป็นการทำนายทายทักหรือเอาข้อมูลเก่ามาบอกว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรซึ่งคุณหมอก็จะบอกเช่นเดียวกันว่าจากที่ปวดหัวเนี่ยเดี๋ยวถัดไปเนาะอาจจะมีเรื่องของบ้านหมุนหรือที่ปวดท้องเนี่ยอาจจะมีวันแบบท้องเสียตามมานี่คือขั้นตอนที่ 3 ที่เขาเรียกว่า predictive ซึ่งคุณหมอก็จะบอกลักษณะเดียวกันว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปและขั้นตอนสุดท้ายของการวิเคราะห์ข้อมูลครับเขาเรียกว่า prescriptive analytics จากไอ้ข้อมูลตรงนี้เป็นข้อมูลเชิงบริหารเชิงตัดสินใจแล้วว่าให้ข้อมูลเป็นไปตามที่เราได้คาดการเอาไว้นะครับว่าปี 69 ยอดขายจะไปทางไหนอย่างไรเติบโตขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์เราจะต้องทำอย่างไรบ้างนี่คือการทำข้อมูลเชิงบริหารเชิงตัดสินใจเพื่อจะไปเป็น action plan ต่อไปนะเราต้องโฟกัสสินค้ากลุ่มนี้เราต้องเพิ่มกำลังการผลิตตรงนี้เราต้องไปเพิ่มเซลล์ตรงนั้นตรงนี้ไปลดต้นทุนจุดนั้นจุดนี้เราถึงจะไปยังความคาดหวังที่เกิดขึ้นได้ในปี 69 อย่างที่เราเกิดขึ้นจาก 3 ขั้นตอนก่อนหน้านี้และแน่นอนกันครับถ้าเกิดเป็นคุณหมอเนี่ยคุณหมอก็จะบอกเช่นเดียวกันครับว่าจากที่ปวดท้องแล้วก็อาจจะท้องเสียเนี่ยเราคงต้องกินอาหารอ่อนนี่คือการปฏิบัติตัวนะครับทานร้อนทานอาหารสุกนะครับเพื่อจะได้ทำให้ร่างกายของเราดีขึ้นในเร็ววันนะครับหลักการเดียวกัน 4 ขั้นตอนนะครับไม่ว่าจะเป็นเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเกิดแล้วก็อะไรจะเกิดต่อไปรวมถึงสุดท้ายครับต้องทำตัวอย่างไรถึงจะออกมาดีเนี่ยแหละครับทั้ง4ขั้นตอนของคุณหมอที่เราไปรักษารวมถึงการวิเคราะห์ข้อมูลไล่เรียงกันมา มุกเดียวกันเลยหลักการมากมายใน
คล้ายๆกันเลยนะครับ
ช่องวิทยากรสอนสนุกไม่เกี่ยงค่าตัว ไปทั่วประเทศมีไปสอน AI รัวๆอีกหลายจังหวัดเลยนะครับวันนี้วันปีใหม่เลยมีความสุขนะครับสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสู้สุดใจไปด้วยกันในปี 2569 นี้จ้า